งานวัด มักจะจัดขึ้นตามต่างจังหวัด ซึ่งจะมีทั้งการแสดง การละเล่นต่างๆมากมาย ในวิถีคนต่างจังหวัดนั้น ก็มักจะตั้งหน้าตั้งตา เฝ้ารอคอยงานวัด ที่จะมีการจัดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวัด เพราะนั่นคือความสุขของชาวบ้านชนบท ส่วนใหญ่แล้ว งานวัดที่ถูกจัดขึ้นในต่างจังหวัดนั้น จะมีทั้งมหรสพ ประเภทหนังกลางแปลง ชิงช้าสวรรค์ ปาลูกดอก หรือไม่ก็ยิงปืนลม ก็มีหลายอย่าง ที่นำมาจัดแสดง และการละเล่น ทำให้มีผู้คนมาเที่ยวอย่างมากมาย ถึงแม้ว่า จะอยู่ไกลกันต่างอำเภอ ก็ยังดันด้นขับรถพากันข้ามจังหวัดข้ามอำเภอ เพื่อมาเที่ยวหาความสุขกันเลยทีเดียว คุณสุพจน์นั้น ได้ยินเสียง คนในหมู่บ้าน มาเล่าบอกกันว่า วัดที่อยู่เขตอ่างทอง จะมีการจัดงานประจำปี น่าจะเป็นงานใหญ่ ด้วยเพราะมีการแสดงและการละเล่นมากมาย นั่นทำให้กลุ่มของคุณสุพจน์อยากไปเที่ยวเป็นอย่างมาก ด้วยเพราะนานหลายเดือนแล้ว ที่พวกเขา ไม่ได้ออกเที่ยว งานวัดงานวา และที่สำคัญ งานวัดที่อ่างทองนี้ เขาว่ากันว่า จัดดูใหญ่โตมโหฬาร คุณสุพจน์เป็นคนอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ก็ยอมที่จะขับรถข้ามต่างจังหวัด เพื่อจะพาเพื่อนๆนั้นไปเที่ยวงาน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกที่โรงงานเนี่ย ก็พูดกันให้แซ่ดเลยนะมึงว่าที่วัดในอ่างทองเนี่ย แม่โว้ยจัดงานใหญ่เป็นน่าดู งานนี้เนะกูไม่น่าพลาดกูต้องไปให้ได้ คุณสุพจน์บอกกับกลุ่มเพื่อนๆมึงก็ว่าไปนั่นเว้ยกูก็ได้ยินมาเหมือนกันยังไงกูไปด้วยนะมึงกูพลาดไม่ได้ เพื่อนในกลุ่ม ชิงขอไปเที่ยวด้วย กลุ่มของพวกเขาหารือ และนัดแนะกันว่า จะไปเที่ยวงานวัดที่อ่างทองพร้อมกันทั้งกลุ่ม หากใครในกลุ่มเข้างานกะกลางคืนที่โรงงานนั้น ก็ขอให้ทำเรื่องลาหยุดไปเสียเลยทีเดียว นานทีปีหนจะมีงานใหญ่แบบนี้ เพราะส่วนมาก งานวัดแถวบ้านที่จัด ก็ทำกันแบบเล็กๆเสียส่วนใหญ่ การเดินทางไปยังวัดที่จัดงานที่อ่างทองนั้น ต้องใช้ถนนสายเอเชีย วิ่งรถลงมาจากสิงห์บุรี แล้วเข้าไปยังถนน ที่เป็นรอยต่อเขตของอ่างทอง ซึ่งนั่นก็คือถนนเลี่ยงเมือง ว่ากันว่า ถนนเลี่ยงเมืองเส้นนั้น หากไม่ชำนาญเส้นทาง ก็อาจจะทำให้หลงก็เป็นได้ ด้วยยิ่งมาในเวลากลางค่ำกลางคืนด้วยแล้ว ต้องคอยสังเกตจุด หรือป้ายบอกทาง เพราะถนนเส้นนี้ ไม่มีไฟนำทางที่สว่างชัดเจนนัก มีแต่ป่าและทุ่งนาเต็มสองข้างทางไปเสียหมด บ้านเรือนก็ทิ้งช่วงห่างกันเป็นสี่ห้าเสาไฟฟ้า ตลอดสองข้างทางของถนนสายเลี่ยงเมืองในอ่างทอง เป็นทางเปลี่ยว ป่ารกชัดขึ้นไปเสียหมด หากไม่ใช่คนพื้นที่ เป็นคนต่างถิ่นแล้ว ถ้ามาไม่ระมัดระวัง อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ถึงแก่ชีวิตกันเลยทีเดียว คนทางสิงห์บุรีตอนใต้ เที่ยวเอาไปโจทย์พูดกันให้ฟังว่า ถนนเลี่ยงเมืองอ่างทองนั้น ทั้งน่ากลัวและเปลี่ยว หากไม่จำเป็น ก็อย่าเดินทางในช่วงเวลาค่ำคืนเสียนี่ เพราะนั่น นอกจากจะหลงทางแล้วอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิต สุพจน์กับกลุ่มเพื่อน ก็ไม่เคยมาเส้นทางนี้ด้วย เออกูว่านะเว้ยเราเนี่ยขึ้นไปแต่ชัยนาทคราวนี้ต้องลงไปอ่างทอง กูนี่ไม่เคยชินเส้นทางนี้ด้วยสิ สุพจน์หารือกับกลุ่มเพื่อนๆเอ้ยเอาหน้า มึงจะไปกังวลอะไรวะพวกเรามากันตั้งหลายคน ช่วยๆกันดูเดี๋ยวมันก็เจอเองวะ เพื่อนในกลุ่มให้กำลังใจ อย่างที่บอกอธิบายไปในตอนต้นว่าพวกเขาทั้งกลุ่มนั้น ไม่รู้จักเส้นทางเลี่ยงเมืองอ่างทองเลย นั่นก็ยิ่งทำให้พวกเขาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะ การดูสภาพ รถราต่างๆที่ต้องใช้งาน ซึ่งรถคุณสุพจน์นั้นเป็นรถกระบะแต่งซิ่ง แบบชาวชนบทชอบใช้ นั่นต้องพร้อมรุย และใช้งานได้ เป็นอันได้ข้อสรุปกันว่า เขาและเพื่อนๆจะเที่ยวงานวัดที่อ่างทองในคืนวันเสาร์นี้ ซึ่งทางวัดจะมีการจัดงาน ในสองวันสุดท้ายก็คือเสาร์และอาทิตย์ ทุกๆอย่างถูกกะเกณฑ์และวางไว้อย่างลงตัว เพราะมันช่างเหมาะเจาะ และเข้า ล็อกตามแผนที่วางไว้ เพราะนั่น พวกเขาทั้งหมดนั้น เข้างานกะเช้าพอดี โดยเลิกงานในตอนเย็น ต่างก็พร้อมกันตรงดิ่งไปเที่ยวงานวัดที่อ่างทองได้เลย โอ้โห กูละเชื่อพวกมึงเลยว่ะแม่งมันช่างเหมาะเจาะลงตัวพอดีเลยเว้ยไม่ต้องไปเขียนใบลงใบลาให้มันเสียเวลา ไปไปไป สุพจน์ดีใจยกใหญ่ แม่เอ้ยเสียดายว่ะ กูนี่ไม่ทันเปลี่ยนชุดเก่งของกูเลยแม่งต้องไปชุดโรงงานเนี่ยเว้ย เพื่อนในกลุ่มคนนึงบ่นขึ้นมา แต่ก็ช่างมันเสียนี่กระไร ทั้งหมดก็ขึ้นรถของคุณสุพจน์ในเย็นวันเสาร์หลังเลิกงาน โดยมุ่งหน้าออกจากโรงงานที่สิงห์บุรี ใช้ถนนสายหลักคือสายเอเชีย เข้าเขตอ่างทองปุ๊บพวกเขาก็เลี้ยวเข้าเลี่ยงเมืองอ่างทองโดยทันที เขาและกลุ่มเพื่อน ก็คลำทางมาจนเจอวัดที่จัดงานจนได้ และนั่นก็ทำให้พวกเขา ดีอกดีใจกันเป็นยกใหญ่ เพราะได้มางานวัดที่ดูอลังการเสียนี่ ไม่เสียเที่ยวกับการเดินทางไกลมาเที่ยวในครั้งนี้ ผู้คนต่างหลั่งไหลมาเที่ยวงานกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน ใกล้เวลางานวัดจะเลิก คุณสุพจน์กับกลุ่มเพื่อนๆเดินทาง ก็นัดหมายกันว่า จะกลับออกจากงานราวสี่ทุ่มเศษ โดยใช้เส้นทางเดิม แต่กว่าขากลับนั้น ถนนที่เดินทางมาในขามา ช่างดูเงียบ และวังเวงอย่างมากจนน่าแปลกใจ เขาขับรถมาได้สักระยะหนึ่ง คุณสุพจน์ ก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวในชุดโรงงาน ยืนอยู่ริมถนนท่ามกลางความมืด ด้วยก็นึกแปลกใจ ที่ทำไมเธอคนนั้น เมื่อยืนอยู่มืดๆในที่ตรงนี้ ในขณะที่รถกระบะแต่งซิ่งของเขา ขับมาด้วยความเร็วเกือบร้อยยี่สิบ ก็ผ่านหญิงสาวคนนั้นไปได้สักระยะหนึ่ง เขาสังเกตที่กระจกมองหลัง กลับเห็นหญิงสาวคนนั้น เดินตามหลังรถมา แต่นั่น มันทำให้เขาขนหัวลุกขึ้นโดยทันที ทำไมหญิงสาวคนนั้น เดินได้เร็วขนาดนี้ จนรู้สึกได้ว่า เธอคนนั้นคืออะไร เขากดคันเร่งจนเหยียบมิด แต่เธอคนนั้นกลับวิ่งตามรถ จนเกือบจะเอื้อมมือมาถึงตัวกระบะท้ายรถ ทุกคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่างเงียบกริบ ประหนึ่งว่า เห็นในสิ่งที่น่ากลัวกันหมดทั้งรถ ด้วยความเร็วของรถนั้น ก็ทำให้ทิ้งช่วงถนนมาไกลมาก จนสังเกตได้ว่ามีแสงไฟจากรถที่วิ่งตามมา กำลังขับแซงเข้ามาใกล้ แล้วแซงเขาไปในที่สุด เขาสังเกตว่าเหมือนรถคันนั้นกำลังขับหนีอะไรบางอย่างไป สุพจน์กลับเห็นหญิงสาวคนนั้น กำลังคลานอยู่กลางถนน ในสภาพที่ตัวขาดครึ่ง เขายิ่งกดคันเร่ง เพื่อให้ทันรถคันที่แซงหน้าเขาไปให้เร็วที่สุด จนมั่นใจว่า ร่างของเธอคนนั้น ไม่สามารถตามมาได้อีก พวกเขาเข้าเขตสิงห์บุรีแล้ว ทั้งกลุ่มจึงปริปากพูดถามกันในรถว่าที่ทุกคนเห็นนั้น มันคืออะไรกันแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ และเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานวัดที่อ่างทอง พวกเขาตกลงกันว่าจะเดินทางไปเที่ยวกันอีก และที่สำคัญ คือต้องการพิสูจน์ว่า เธอคนนั้นจะกล้าออกมาให้พวกเขาเห็นอีกหรือไม่ ในว่าเป็นการท้าทายเสียด้วย คืนสุดท้ายของงานวัดที่อ่างทอง ก็จบลงราวห้าทุ่ม สุพจน์กับกลุ่มเพื่อนก็เดินทางกลับ โดยใช้เส้นทางเดิมของเมื่อคืนนี้ เอา ไหนออกมาสิ มันจะเหมือนกับเมื่อคืนไหมวะ สุพจน์ตะโกนเสียงลั่นรถ เอ้ยมึงก็อย่าพูดไปเดี๋ยวแม่งออกมาจริงๆกับ เพนปาราบกันหรอกมึง เพื่อนในกลุ่มคัดค้านความคิดของสุพจน์ทันที และนั่นก็เป็นอย่างที่คิดไว้ พวกเขาเจอกับหญิงคนนั้นยืนอยู่ที่เดิม ใส่ชุดโรงงานไม่ต่างจากราวกับคนที่ยืนเมื่อวานนี้ แต่คราวนี้ เธอคนนั้นกระโดดออกมาที่ถนน แล้ววิ่งตีคู่ไปกับตัวรถกระบะของพวกเขา โดยเอื้อมมือยาวๆมาเคาะที่ตัวรถตลอดเวลา บัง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  เวลาถนน ทั้งมืดและเปลี่ยว รถก็ไม่มีตามมาเสียเลย ทำให้สุพจน์และกลุ่มเพื่อนๆกลัวกันสุดชีวิต โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอากูกลัวกูกลัว สุพจน์ร้องเสียงหลง เฮ้ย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 นั่นนั่นนั่นวัดวัดพวกเราเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปไอ้พจน์มึงเลี้ยวเข้าไป เพื่อนคนหนึ่งร้องเสียงหลงขึ้นมาทันที รถกระบะแต่งซิ่งของพวกเขาเลี้ยวเข้าไปจอดที่หน้ากุฏิของพระในวัดตรงนั้น
เอามาทำไมกันระโยมเอ้ย
พระวัยชราเดินออกมาดูจากเสียงรถที่ติดอยู่หน้ากุฏิ
อ้ออ้อ รู้แล้วอาตมารู้แล้วไปรบหลู่เข้ามาละสิ
พระชรารูปนั้น ประพรมน้ำมนต์ให้กับคุณสุพจน์และกลุ่มเพื่อนๆพร้อมทั้งบอกให้พวกเขาเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปขอขมา เธอคนนั้นในตอนเช้า ในเช้าวันถัดมา ทั้งหมด เหมือนคล้ายจะจับไข้แต่ก็ต้อง ฝืนมาทำพิธีตามที่พระชรารูปนั้นแนะนำบอกมา หลังจากจุดธูปขอขมาพร้อมกับทั้งนำอาหารคาวหวานไหว้แล้ว คุณสุพจน์ ก็พบกับชาวบ้านแถวนั้น ที่มาดู การเซ่นไหว้ของเขา ก็เล่าให้พวกเขาฟังว่า เมื่อหลายเดือนก่อนนั้น มีหญิงที่ทำงานโรงงาน ถูกรถชนเสียชีวิตตรงจุดนี้ โดยในวันเกิดเหตุนั้น เธอเข้ากะกลางคืน เมื่อรถโรงงานมาจอดส่งตรงจุดนี้แล้ว สามีของเธอ ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มารอรับเหมือนเช่นทุกวัน แต่ทว่า ในคืนวันนั้น เธอก้าวลงจากรถ แล้วข้ามถนนมาโดยไม่ได้ระวังตัว รถที่วิ่งสวนมาด้วยความเร็ว จึงพุ่งชนเธอเข้าอย่างจัง จนร่างของเธอนั้นขาดเป็นสองท่อน หลังจากเหตุการณ์ที่เธอเสียชีวิต ผ่านไปได้ราวเดือนกว่าๆคนต่างถิ่น ที่ไม่เคยผ่านมาถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้ ต่างต้องขับรถ แล้วก็มาเจอกับผีของหญิงสาวโรงงานซึ่งประสบอุบัติเหตุตัวขาดครึ่งท่อน มาคอยหลอกหลอน คุณสุพจน์กับกลุ่มเพื่อนๆต่างพร้อมใจให้สัญญาว่า จะไม่ออกเที่ยวงานวัดในต่างถิ่น ในยามค่ำคืนอีกแล้ว เพราะนั่นสร้างความหลอนและขนหัวลุกไปให้กลุ่มพวกเขาอีกนานหลายเดือนทีเดียว